ทำหน้าเศร้า สงสัยผัวจะทิ้งสิท่า ทำหูหนา ทำไม่ได้ยิน สมควรแล้วที่ผัวไปมีเมียน้อย ผัวแกกำลังไปอยู่กับกิ๊ก ไม่ได้ยินทำไม่ได้ยิน ผัวแกมีเมียน้อยแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เยหวี แกแกล้งไปคุยว่าแกเป็นเมียน้อยผัว บอกว่ายกผัวฉันให้ฉันได้กับเธอลองดูแกไปมาคุย
ยาย ยาย ยกผัวเจ้าให้ข่อยบ่ ผัวเจ้าหั่นแม่ยกให้ข่อยบ่ข่อยมักผัวเจ้าเด้เดี๋ยวนี้ ให้บ่
แล้วเอาแล้ว มองหน้าเว้ย
ให้บ่ ให้บ่ยาย
การจนา
ให้บ่เจ้าเฒ่าแล้วล่ะ
ตอบเข้าไปสิ
เจ้าให้บ่
ตอบเขาสิให้ไหม
ให้ไหมยาย
ฮะให้ไหม
ให้ไหม
เขาขอผัวเจ้าน่ะจะให้บอ
ให้บ่
ให้บอ
ให้บ่ยาย บ่ว่าซั่น
เฮ้ยหัวเราะเว้ยเออ
ให้ไม่ให้เจ้าไปนอนน้ำ
ไปว่า เฮ้ยเดี๋ยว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 ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน อย่าเพิ่ง
ผัวเจ้าไปนอนน้ำข่อยได้มื้อคืนนี่เจ้าได้นอนอยู่ผู้เดียวได้หั่น แม่นบ่ แม่นอยู่บ่ แม่นอยู่บ่
รักแท้
นั่นนั่นนั่นขยับแล้วขยับแล้วเอาแล้ว
รักแท้มีแค่เธอ
เออ
เนาะ
แม่นอยู่บ่
ช่วยช่วยช่วย
ให้ซะเด้อ
รักแท้มีแค่เธอ
เออยิ้มด้วย
ให้ซะเด้อ
รับรู้แล้ว
ว่าให้
ให้
ให้อยู่บ่
รักแท้มีผู้เดียวเนาะ
ให้อยู่บ่ยาย
เออ ตอบที่ให้ไปเขาขอผัวเจ้านะให้บอ
ให้อยู่บ่
เออ
เดี๋ยวยี่หวีเจ้าที่หลับทั้งยืนนะเจ้าอะ
ยิ้ม
ขอเส้นหลับทั้งยืน
โอ้ยอมยิ้มเนาะอมยิ้ม
ให้ยังไงเนาะรักแท้เนาะเห็นบ่
มักผัวเจ้าเลยเด้เดี๋ยวนี้เจ้าให้อยู่บ่
กาญจนามีรักแท้มีผู้เดียวเนาะ
เอา
เออเอา
เจ้าสิเอาอยู่บ่
เอาเลยเนาะผัวเนาะ
เจ้าสิเอาผัวเจ้าอยู่บ่
เอ้ย
บอกแล้ว
รักแท้มีผัวผู้เดียวฮักผู้เดียวแหละ
ได้กาญจนา
ยิ้มไม่ได้ก่อนมาจะพูด
เจ้าสิเอาผัวเจ้าอยู่บ่เจ้าให้ข่อยซะ
ให้บ่ได้มันให้บ่ได้
จันหมอยิ้มใหญ่เลยอ่ะยิ้มใหญ่เลย
ให้บ่ได้
ให้บ่ ให้อยู่บ่
ให้บอ
ได้
ตอบเขาไปเร็ว
น้ำข่อยพุ่นได้หั่น
เออเออ
ไม่ได้ค่อยนะเมื่อคืนจัดกันหนักเลยนะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
บ่เสีย
เอาไง
เอาแล้ว
เนี่ยผัวเขามาทวงผัวแกคืนเนี่ย
ยายผัวเจ้าไปอยู่น้ำข่อยได้เมื่อคืนนี่
อ่า
ให้อยู่บ่ เจ้าสิเอาคืนอยู่บ่
บ่
เอาบอกเขาไปดิ
เอาแล้วเอาแล้ว
บ่ให้แล้วเนาะเราก็
เอาอย่างนี้ทวงเลยทวงเลยทวงเลยเอาไง
ยาย ยาย
เออ
เราไปนอนนำข่อยได้มื้อคืนเจ้าสิเอาคืนอยู่บ่
เขาเอากันไปแล้วไง จะเอาอีกไหม
มีผู้เดียวผัวบ่ให้ดอกมึงเสีย
เอาหายไหมเขาหรือเปล่าก็บอกเขาไปดิ
เจ้าให้บ่ บ่ให้บ่ได้เด้เพิ่นไปนอนนำข่อยแล้ว
เฮ้ยมึงเสีย
เอาเฮ้ย
เออเอาแล้ว
คุยกับเขาที่เขาเอาไงอะ
เออ
สิให้อยู่บ่
บ่
เอาร้องไห้เลยร้องไห้เลย
เราไปนอนนำข่อยมื้อคืนนี่
เขานอนกันเขาไม่ได้ค่อยนะเมื่อคืนมันลั่นรีสอร์ทเลยนะ
เจ้าว่าไหนบัดนี้เจ้านอนอยู่ผู้เดียวได้มื้อคืนนี่
ทำไมแกโง่อย่างว่าผัวแกไปนอนกับใครอะ โอ้ยอย่าโอ้ย
โอ้ย
โอ้
โอ้ย จะตบกูหรือเปล่า
นั่งดีๆแล้ว
เอาหัวแล้ว
เฮ้ยเอาไง
โอ้ย
เออ
จะให้เขาหรือเปล่าล่ะ เออ
เออเออ
เออ
แกจะให้เขาหรือเปล่าล่ะ
ยายหวี
ให้อยู่บ่
ให้เปล่า
เจ้าระวังเลยยายหวีเจ้า
ให้ก็ให้ไปเลยเขาจะได้ไปอยู่ด้วยกัน
เราเป็นผัวข่อยแล้วเด้
เอาให้แกก็อยู่นี่กับหมอไปก็ให้ผัวแกไปเอากับยายหวีนู่นเอาไง
เอาอยู่บ่
เอาหรือเปล่า
ให้ซะเนาะ
เฮ้ย
กำลังคิดอยู่
ให้หรือเปล่า
ให้ซะเนาะ มักผัวเจ้าแล้วเด้เดี๋ยวนี้
ตอบเขาไม่ได้จะให้หรือไม่ให้อ่ะ
มักผัวเจ้าแห้งแล้วเดี๋ยวนี้
บ่ให้มึงเสีย บ่ให้ดอกมึงเนี่ยบอกลูก
เจ้าสิให้บ่ตอบมาติล่ะ
บ่ให้
อืม
ให้หรือไม่ให้
โอ๊ย
ให้ใช่ไหม
บ่มันสิว่า
ให้หรือไม่ให้ เอา
คิดอยู่คิดอยู่
เอา
คิดหนักเลยคิดหนักเลย
คิดหนักอยู่
เอา ให้หรือไม่ให้วะ
ตายแน่ตายแน่
มันตายแท้เจ้ามันตายแท้แล้ว
ไม่แกไม่ตายยายหวีอะหัวแกจัดหนักอาจจะตาย แกยังไม่ตายแกเอายังไง เขาไปจัดหนักกันมาแล้วยายหวีกับผัวแกอะเขารู้กันทั้งตึกแล้วตัวเนี้ย หาเอาไงอะ
ให้ซะเนาะ
เขามาขอผัวเราเลยเนี่ย
ให้ซะเนาะ
จะให้หรือไม่ให้อะ
ให้บ่ เอาคือบ่ปากเอารถเด้บ่ปากนี่
ตาม อ่ะผัวกันไหมเนี่ยอ่ะเอาแกจะให้หรือไม่ให้พูดต่อหน้าผัวเลย
เจ้าตอบมาเด้อนั่นนั่นผัวเจ้ามาแล้ว
ผัวเจ้าอยู่เนี่ย
คันเจ้าบ่ตอบข่อยเอาเด้
เนี่ยเขาจะไปยืนข้างกันแล้วน่ะ
หวีหวี
เขาจะไปยืนข้างกันแล้วนั่น นั่น
ดูสายตาดิ
นี่ยาย
เขามายืนข้างกันแล้วคนน่ะ
ข่อยเอาได้นี่ข่อยสิเอาได้นี่
เอาแล้วยายกาญจนาเสียผัวแล้ว
ข่อยสิเอาได้นี่ เราไปนอนนำข่อยเมื่อคืนนี่
เขาว่านอนไม่ได้ค่อยๆมีอาการเขาเล่นมันหนักเลย จริงๆตบผัวไม่อะไรตบผัวเลย
เอาแล้ว
ดู
เอาแล้วเอาแล้วสิไว้ปะ
เอา เอา เอา
เออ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 
เอา
เออเอา
เอา
เอาจังไดมึงเนี่ยเอาจังได
เฮ้ย เอาไง
เฮ้ยเฮ้ยเอาไงอะเอาเอา
เอาเลย เอาจังไดมึงเนี่ย
เอาไงจะให้ผัวหรือเปล่า
เออ
ให้อยู่บ่ให้อยู่บ่
ให้บ่
ให้เปล่าเขาถามเนี่ย
เดี๋ยวเละแล้วเละแล้ว
คันบ่ให้ก็ตอบติล่ะ
ให้เปล่า
เละแล้ว บ่ให้มึงเนี่ย
บ่ปากข่อยเอาไปได้นี่ข่อยสิเอาได้นี่
เออลุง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 บ่จุงเออเอาแล้วดูสิเอาแล้วเขาไม่เอาด้วยแล้ว
เขาไม่เอาแล้วเขาจุงเอวีแทน
เอาแล้ว
เรียบร้อย
บ่ให้มึงเนี่ย
ไปได้นี่ไปนำกันได้นี่
เรียบร้อย
ไปได้นี่
บ่ให้มึงเนี่ย
เรียบร้อยยายกาญจนา
ไม่ได้
เอาแล้ว
ตอบติล่ะคันว่าบ่ให้ก็ได้
ยายมา
บ่ให้บางเสีย
ตอบติล่ะ
เออ
หายปวดยาง
ตอบแม่ยาย
แต่เบาไหม
ตกแล้ว
เจ้าสิให้บ่ เจ้าสิให้อยู่บ่
แต่เบา
ไหนว่า
ให้บอ
เจ้าสิให้บ่ให้ผัวเจ้าให้ข่อยบ่
เออตอบหวีเร็วตอบหวีเร็ว
ให้อยู่บ่
เออ
คันยาย
ตอบเร็ว
บ่ตอบเอาได้นี่ โอ้ยโอ้ย
เออ
เอา
เอ้ยอมยิ้มด้วยอมยิ้มอมยิ้มอมยิ้ม
เออให้บ่
สิให้อยู่บ่
ให้บอ
ให้บ่
เออเดี๋ยวอมยิ้มอมยิ้ม
ให้เต้
อมยิ้ม
ให้นี่มื้อแลงไปอีกได้นี่
เริ่มรู้ทีละอย่างนะคะแกเริ่มรู้เริ่มตอบรับนะ
เออ
ยิ้มนะ
ไป
เออบ่ให้
ไม่ตอบ
ยิ้มยิ้ม
สิให้บ่
ให้บอ
ให้อยู่บ่
บ่ให้บางเสีย
ให้บ่ให้
เออเออ
เออบ่ให้ดอก
ยิ้มแห้วยิ้มแห้ว
เอาคันว่าให้ยิ้มดูสั่นยิ้มดู
เออ
เยี่ยมนะ
ยิ้มดูคันว่าให้ผัวยิ้มดู
เออ
ยิ้มมึงดู
เออเอาเอา
หนัก
ยิ้มไว้ยิ้ม
เอาละ
ว้ายบ่ยิ้มก็แสดงว่าสิเอาละมื้อ
เอา
เอ
แลง
อ
พอแล้ว
เออเออยิ้มนะยิ้ม
ยิ้มแล้วยิ้มแล้วยิ้มแล้วเออ
รับรู้ด้วยนะ
ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
รับรู้แล้วเริ่มรับรู้เริ่มอะไรแล้ว
ยิ้มแสดงว่าไม่ให้
ให้แล้ว
เออ
ให้แล้วยิ้มแล้ว
เข้าบ้านแล้ว
ไม่น่าจะได้ตกวันนี้เป็นน้ำเป็นเนื้อแน่
เดี๋ยวอีกหน่อยนึง แป๊บยังไม่ถึงเวลาแป๊บ
ให้เพิ่นว่าเพิ่นสิพาไปเราเดี๋ยวไปบ่ให้บ่ ฮะ ให้เพิ่นบ่ผัว
ยิ้มเลยรับรู้แล้วนะเนี่ยเหมือนเขาแบบเออเริ่มรับรู้แล้วป้ารายงานบอกเลยบอกไม่ให้ดอกบอกนี่
ฮะ บ่ให้บ่ให้
บอกให้เนอะอยู่กันกับลุงเด้อเออ เนาะเออน่าสดใสขึ้นนะลุงเนาะ แกเรื่องรับรู้ให้แกรับรู้ใช่ใช่รับรู้เริ่มอะไรแล้ว
เจ็ดตั้งเจ็ดอยู่
อยากพูดจากอะไรแล้ว
ข้าม ข้าม